สวัสดีครับผม วันนี้มีพระมาให้ชมอีกนะครับผม เป็นพระสมเด็จนางพญานะครับ วัดบวรนิเวศวิหารนะครับผมแปดสิบสี่พรรษานะครับ ของสมเด็จพระสังฆราชนะครับ นะครับ เป็นพระผงนะครับ งานเก่าปีลึกครับ นี่ครับ ชัดเจนครับผม ไม่แตกไม่ลานครับ ยันของสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สิบเก้านะครับ วัดบวรนิเวศครับ นางพญาครับ สมเด็จนางพญาแปดสิบสี่ นะครับแปดสิบสี่พรรษานะครับ ของสมเด็จพระสังฆราช วัดบวรนิเวศวิหารนะครับ สร้างเยอะมากๆครับผม อันนี้ไม่ได้เปิดจองนะครับ สร้างแจกครับ ลูกศิษย์ลูกหาสร้างแจกนะครับ สวยงามมากครับ นี่ครับ สมเด็จนางพญาครับผม ขอบคุณครับ